สาเหตุที่ เลือก ตัดสินใจนะครับทำงานกับ FN เพราะว่าหนึ่งคือผมมองว่า FN มีความน่าเชื่อถือ
คอตู้ชุดทีวีทั้งหมด ระเบิดมันคืออะไรเป็นอะไรมายังไงบ้างเลยเนี่ยงงไหมมันเหมือนมีไม้เบิ้ลขอบหน้าอีกอันหนึ่งซ้ายฝาเลย
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่โครงการชัยพฤกษ์ทางด่วนรามอินทราจตุโชตินะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีอีกหนึ่งงานที่สวยงามแล้วก็น่าสนใจมาให้ดูกันนะครับก็คือของหลังนี้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3จุดหลักๆครับก็คือจะเป็นชั้น1ทั้งหมดเลยส่วนแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นก็คือเป็นมีตู้ทีวีกับตัว partition กั้นโซนระหว่างห้องทานข้าวกับโซนนั่งเล่นนะครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นครัวตรงส่วนครัวเนี่ยจะเป็นทำต่อจากตัวเคาน์เตอร์เดิมของลูกค้าที่เป็นครัวปูนเก่านะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของตู้ทีวีนะครับคือโทนสีหลักๆของหลังนี้นะครับถูกวางไว้ให้เป็นลายไม้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการความอบอุ่นทีนี้สีพื้นเดิมของตัวบ้านเนี่ยจะเป็นสีขาวอยู่แล้วเราก็เลยใช้เป็นลายไม้ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีตัวตู้ทีวีที่เป็นลิ้นชักยาวเรียบๆไปเลยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยใช้เป็นผนังที่เป็นระแนงไม้เทียมเอานะครับส่วนตัวลิ้นชักตรงนี้ฟังก์ชันการเปิดก็จะเป็นล้วงด้านล่างครับถ้าสังเกตก็คือเราจะเน้นให้ตัวลิ้นชักเนี่ยดูเรียบไปหมดเลยแล้วก็ให้ตัวด้านหลังเนี่ยเป็นระแนงไม้ที่เด่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับในส่วนของตัว partition ที่กั้นโซนระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องทานข้าวนะครับเราก็เลือกใช้เป็นตัวไม้เทียมแล้วก็วาง pattern ให้เป็นลายแนวตั้งทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีตัวเชื่อมเล็กๆครับเพราะว่าตัวไม้เทียมตัวนี้ถ้าใช้เป็นความยาวเนี่ยมันจะมีอาการแกว่งเราก็เลยยึดเรื่องความแข็งแรงด้วยนะครับส่วนโทนสีเราก็เลือกให้ match กับตัวระแนงไม้ด้านหลังของตู้ทีวีนะครับเพื่อให้ของตัวบ้านเนี่ยให้อยู่ในโทนเดียวกันส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของครัวนะครับเดี๋ยว ตามมาดูกันเลยครับ โอเคครับ ในส่วนของครัวเนี่ยของเดิมก็คือจะมีเคาน์เตอร์ปูนเดิมที่ทางโครงการเขาแถมไว้ให้นะครับ แต่ทีนี้ลูกค้าเนี่ยอยากเปลี่ยนโทนสีด้วยเพื่อที่จะให้มันอยู่ในธีมหลักๆ ที่ลูกค้าต้องการตั้งแต่ทีแรกนะครับ ก็คือเป็นโทนสีขาวแล้วก็มีลายไม้ครับ ส่วนตัว top หินเนี่ยเป็น top หินสีดำ Black Forest ส่วนตัวเคาน์เตอร์ด้านล่างเนี่ยเราจะมีลิ้นชักใส่ขวดซอสอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ทางฝั่งขวาเนี่ยจะมีลิ้นชักสำหรับใส่ช้อนส้อมแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่วนตัวตู้ลอยเนี่ยถ้าเราสังเกตฝั่งที่เป็นตู้ลอยที่อยู่เหนือซิงค์ล้างจานนะครับ เราจะใช้เป็นหน้าบานกระจกครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเดินเข้ามาเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่โล่งขึ้นแล้วก็ไม่ทึบตันมากไปนะครับ ตรงนี้ช่วยได้ในความรู้สึกของห้องโดยรวมนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โครงการชัยพฤกษ์ทางด่วนรามอินทราจตุโชตินะครับ ตอนนี้อยู่กับคุณกรณ์ครับ
สวัสดีครับ
เป็นลูกค้าอีกท่านหนึ่งที่ไว้วางใจให้ทางทีมงานFN Decor ของเรานะครับ ตกแต่งบ้านให้ เดี๋ยววันนี้รบกวนคุณกรณ์รีวิวเกี่ยวกับการทำงานหรือว่าการตัดสินใจที่ตกแต่งกับทางเราให้นิดนึงนะครับ
ได้ครับ คือเบื้องต้นตอนแรกก็หาบริษัท built-in อยู่ ซึ่งมันมีประสบการณ์จากทางครอบครัวที่โดนบริษัทพวกรับเหมาทิ้งงานครับ
อ๋อ
แล้วก็ผมก็ search ทำข้อมูลใน YouTube ดูว่ามีบริษัทไหนบ้างที่ไว้ใจได้ก็เลยลองติดต่อ FN เข้ามาเห็นน่าสนใจที่สุดครับ แล้วเผอิญว่าผมตั้งใจที่จะแต่งบ้านให้สไตล์เป็นสไตล์มินิมอลทาง FN ก็ทำหลายสไตล์ผมก็เลยลองปรึกษาทาง FN ดูแล้วก็ตัดสินใจทำครับ เบื้องต้นก็จะมีงานพวกระแนงนะครับ แล้วก็พวก shelf ตรงทีวีครับ มีระแนงไม้แล้วก็จะมีตู้ในครัว ตอนนี้ห้องนอน 2 ห้องยังไม่ได้บิวครับ แต่ในอนาคตพอลูกโตก็ตัดสินใจจะบิวเพิ่มกับทาง FN เหมือนกัน
ก็คือวางแผนไว้เลยว่าเดี๋ยวมีงานต่อแน่นอนใช่ไหมครับ
แน่นอนแน่นอนครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมมีต้นไม้มาให้เอาเป็นตัวแทน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถือไว้ให้ก็ได้ครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั บโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวงานหน้าๆเนี่ยถ้ามีงานตกแต่งที่สวยงามก็ไม่พลาดแน่นอนครับ เดี๋ยวพามารีวิวกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ โอเค